อะไรอะไร
บวกบวกจำนวนรวมเข้ามา
ไอ้ค่ะอยู่นี่
ได้มันพันสองอยู่ดี
กี่บาท
ประมาณเก้าสิบประมาณเก้าสิบบาท
เอาไปขายต่อมาใครที่
เฮ้ยเรือมันใหญ่ไปพี่เล็กเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปดิมีใครไปดูหิ่งห้อยเพิ่มไหมครับ หาคนหาเพิ่มหาคนหาเพิ่มมีวางระยะ
ไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วย เราเราเท่าไหร่นะเราสิบเก้าใช่ป่ะ เก้าหาร
ประมาณสิบแปด
แปดแปด เสื้อผ้าก็ไม่ขาย
บ้า หยิบนี่ แม่หยิบ ก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่
ห้าบาท
ครับเดี๋ยวเราไปกลับลำเรือ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อะไรวะอ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อ มีเนมีเน
ครับเดี๋ยวเราวิ่งไป
สองหนึ่ง action
พูดด้วยสิ แอร์ต้องพูดนะฮะ
ได้ที่อย่างเช่นใช่ไหม
โอเค
ผู้หญิงแอบผู้ชาย
แล้วที่มันอย่างนี้ด้วย
เวลาบนเขาไม่ต้องพูดเลยเขาไม่เทปเลย
ขออีกหนึ่งค่ะ ขออีกหนึ่งค่ะ
เอาไป
ไปเอา ต้องรับเข้านะ
มา
โดนโดน
ในกรณี ในกรณีที่ไฟฉุกเฉินไม่ติดให้ดึงสายรัด
ในกรณีที่ชักออกไม่ทันควรกินยาคุมฉุกเฉิน เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกค่อยพี่เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกค่อย อีกค่อยสอยขนตูด
เอ้าถึงแล้วน้ำลึกไดหมึกได้ ปล่อยไฟไดหมึกได้แล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยหันหันหลังหันหลังกินเต็มไปหมดเลยจะมันเหี่ยวเลยตรงนี้เลยนะ ใช่จ้ะหันตูดให้แดด หันแดดให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปส่งที่ท่าเรือเดิม ถึงแล้ว
จบ
ไอ้หิ่งห้อยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย แป๊บๆเนี่ย นี่แหละ ตัวอีกสองตัว
ขึ้นเรือแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้สมาชิกทั้งทีมเนี่ยสายไปดูได้ทุกคนสายอยู่ที่หมดเลยเราอยู่บนเรือกันแล้วเรากำลังจะไปดูหิ่งห้อยกัน เอาสร้างบรรยากาศ มีคนเริ่มอินนะครับลงน้ำลงน้ำลงเรือคนเริ่มอิน
สันดิเฮ้ยสัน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  เห็นหลังไหมเห็นหน้าพอเห็นหน้าอย่างไงหลัง
เห็นหน้าแล้วอยากพักให้หายเลย
ตะโกนเรียกสาว
เราก็จะเห็นบรรยากาศสองฝั่งคลองนะครับของตลาดที่ยังไม่มีวี่แววจะจบ ตลาดนี้จะเริ่มวายประมาณสักสามทุ่มกว่าสี่ทุ่ม
โอ้โหโผล่ให้เขาด้วย
เดี๋ยวพอเราพ้นตลาดเนี่ยออกปากน้ำไปเราก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางที่จะไปดูหิ่งห้อยกัน
ออกปากน้ำออกปากน้ำก็ต้องเสียคลินดิ
แมว สำโรงเลยใช่ไหม
อ่าสำโรง ไม่ก็แวะแวะตรงไหนลิน มีชื่อโรงมัน เด็กเลี้ยงเจ็ดร้อยห้าสิบ
จรินจรินแวะจริน
โอ้ย
นวดกระปู
ดีดีคาเฟ่
เออ
นี่โหน่งนี่
เออ
อะไร นึกไม่ทัน
เอาขึ้นฉอชิงขึ้นฉอชิงตรงนี้ขึ้นฉอชิงขึ้นฉอชิงตรงนี้เออ
คืนนี้จะมีหมูสองตัวนอนเล้าเดียวกัน นะครับ โอ้โหดูดูนั่งตรงนี้นะครับไม้ไม้ไม้ล้าวเลย ดูหุ่นแต่ละคนแม่งเฮฟวี่เวทเลย สงสารเรือ
หน้าเมีย
โอ้
ย เฮ้ยพี่เคยเห็นแล้ว
พูดงี้
พี่เคยเห็นแล้ว
เราว่าดูหน้าผัวมันดีกว่า นี่ไงโรงเรียนที่สี่
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนราช ราชนะ
โรงเรียนที่มาจอดรถน่ะ จำได้ปะโรงเรียนที่มาจอดรถไง
อ่านี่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  เดี๋ยวพอไปปลายน้ำเนี่ยจะเห็นบรรยากาศ เห็นบรรยากาศของโฮมสเตย์
เยอะมากแล้วทุกคนแบบแวะถ่ายรูป ถ่ายไม่ได้ ก็มืดแหละ
ไปด้วยกันไหมครับไปด้วยกันไหมครับเป้เขาเรียกใครอะเป้ เป้
เฮ้ยสันติสันติ
เป้สองคนนั้นเขาเรียกใครไม่เรียกขึ้นมาด้วย เอาก็บอกให้ขึ้นมาดูลูกกูใกล้ๆก็ได้
แพ้มันเป็นอะไรเนี่ยไม่โผล่มือเนี่ย กูก็เห็นตั้งหลายตัวแล้วแหละ
ไหนวะ
เจ้าของบ้านถอดปลั๊กออกไว้
เออ นี่มันไฟคริสต์มาสนี่หว่าลืมถอดแน่ๆเลย
ไหนอะไม่เห็นวะข้างบนเหรอ สูงหรือต่ำสูงหรือต่ำ
บนต้นไม้อะพี่เล็กพี่เล็กมาดูดิเนี่ยเต็มเลยเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
ไฟมันยังไม่
เฮ้ยอย่าเอียงไปมากเรือมันเอียงเนี่ย
ต้องดูมุมสูงหรือมุมต่ำเนี่ย
มุมสูง
มุมสูงเหรอ
อ่าตอนนี้ไม่มี
อ๋อยอดไม้เหรอ
ตามใบไม้อะพี่เล็ก
เออแสดงว่าตั้งระบบไว้อย่างนี้
เนี่ยพี่เล็กเห็นป่ะ
อุ้ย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 
โอ้ยเรือเอียงอ่ะเยอะมากเยอะมาก
เฮ้ยใครเอาหลอดไฟมา
อันนี้ในคลองนะครับ
ใครเอาหลอดไฟมาติด
จะเยอะกว่านี้นะครับ
เต็มเลยเต็มเลย
เดี๋ยววิ่งแม่น้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ